เพราะว่าทุกตัวเลยตัวนี้ที่ใช้อยู่นะทั้งหมดเลยนะเฮียต้อยจะแกะให้ดูแกะให้ลูกค้าดูเลยว่าอย่างแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย มันมีอะไรบ้างข้างในเอาให้ลูกค้าดูแล้วนี่ก็ตัวนี้ก็เป็นรุ่น545 545ก็คือ800วัตต์ ตัวนี้รุ่น165 165นั่นก็1,000วัตต์165นี่ก็ใช้เยอะ ตัวนี้ก็ตัว36ตัว36ก็1,200วัตต์ ถัดมาก็จะเป็นตัวพระเอกหน่อยตอนนี้เป็น X8 X8 นี่ก็เพิ่งได้ใบอนุญาตมาก็ เป็น X8 ตัวนี้เลยนะ X8 ตัวนี้เลยถัดมาที่ตัวที่ใหญ่สุด ตัวที่ใหญ่สุดก็ 2,000 วัตต์ ก็เป็นตัวนี้เป็นตัว NK 1,200 ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะ 2,000 วัตต์แต่ไอตัว X8 เนี่ยมัน 1,800 วัตต์ ตัว X8 นะ 1,800 วัตต์ ตัว 545 นะตัวนี้นะ545 545 นี่ก็10 12 นิ้ว ตู้ 12 นิ้วได้4ใบนะข้างละ2ตัว 545 นะ ถัด800 วัตต์ตัวนี้800 วัตต์ถัดมาก็คือ 1,000 วัตต์1เป็นรุ่น 165 15 ได้4ใบ15โครงปั๊มนะได้4ใบข้างละ2ถัดมาก็คือตัว336 NK 36 1,200 วัตต์ก็ขับโครงปั๊มนะ18โครงปั๊ม4ใบเหมือนกันตัวนี้โครงปั๊มนะต้องเน้นโครงปั๊มได้4ใบ18นะถัดมาก็จะเป็นรุ่น X8 X8 นี่ตอนนี้เฮียต้อยใช้ขับ4ใบเป็นโครงหล่อนะ18โครงหล่อ 1,200 วัตต์แต่ว่าตัว power เองมัน 1,800 วัตต์แต่เฮียต้อยขับ4ใบตอนนี้ใช้อยู่นะ4x4แต่เป็นโครงหล่อ18นิ้ว18นิ้ว 1,200 วัตต์ตอนนี้เฮียต้อยขับอยู่มีเหลือๆเลยฮะบึ้มขึ้นสมองเลย ถัดมาก็คือตัว 2,000 วัตต์แต่เป็นรุ่น NK 1,200 ตัวนี้ตัวใหญ่สุดที่เฮียต้อยมีนะแต่เฮียต้อยก็ใช้อยู่6ใบ18โครงหล่อนะ18โครงหล่อ6ใบเฮียต้อยก็ใช้ตัวนี้แต่ว่าถ้าลูกค้ามีโครงปั๊มนะเน้นโครงปั๊มนะโครงปั๊ม18 8ใบก็ใช้ได้ ก็ใช้อยู่นะแต่ว่าที่เฮียต้อยใช้ก็เป็น6ใบ18โครงหล่อ6ใบ ก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะหม้อแปลงกลมก็เป็นทองแดงแท้ๆนะลูกค้าของเฮียต้อยต้องเป็นทองแดงที่ผ่านมอก.มา ก็คือ ไอ้รุ่น545เนี่ยจะเป็นหม้อแปลงกลมนะทองแดงแท้ๆเลยนะจะมีพัดลมแค่ตัวเดียวนะพัดลมจะอยู่ข้างในเป่าออกนะจะมีพัดลมแค่ตัวเดียวเนี่ยตัวนี้เลยนะพัดลมตัวเดียว ตัวนี้ก็ถัดมาก็จะเป็นรุ่น165 65หม้อแปลงก็จะใหญ่ขึ้นมาแต่ก็ต้องเน้นทองแดงแท้นะทองแดงที่ต้องผ่านมอก.มาทองแดงกลมตอนนี้เป็นพัดลม2ตัวละพัดลมข้างในตัวหนึ่งพัดลมข้างในคือดูดอันนี้เป่าอันนี้ดูดนะเป่ามาเป่าซิงมาเนี่ยเป่ามาแล้วตัวนี้ดูดเป็น2ตัวเลยเป่าตัวหนึ่งเป่ามาแล้วให้ตัวข้างหลังนี่ดูดออก ตัวนี้จะเป็นรุ่น 165 อย่างรุ่น 36 เนี่ยรุ่น 36 นี่จะเป็นพัดลม 2 ตัวดูดเลยฮะดูดตรงซิงค์เนี่ยอันนี้แผ่นซิงค์อันนี้ดูดเลยนะพัดลม 2 ตัวแรงๆเลย ก็อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงสี่เหลี่ยมแหละนะถัดมาก็จะเป็น X8 X8 ก็จะเป็นหม้อแปลงกลมเหมือนกันหม้อแปลงกลมนะหม้อแปลงกลมตัวนี้ก็จะมีพัดลม 2 ตัวเหมือนกัน แต่รุ่นนี้นะรุ่นนี้เฮียต้อยจะทำเป็น จะเป่าให้ออกมาข้างด้านหน้านะจะเป่าให้ออกมาด้านหน้านี้นะเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ X8 นะจะเป่าให้ออกมาด้านหน้าเนี่ยให้ระบายออกมาด้านหน้าเลยลูกค้าบางทีก็สงสัยเอ๊ะทำไมลมรุ่น X8 ลมออกมาด้านหน้าปกติมันต้องออกด้านหลังใช่ไหมแต่เฮียต้อยตอนนี้ออกแบบใหม่ให้เป่าออกมาด้านหน้าเลยฮะเพราะว่าด้านหน้าให้มันระบายได้ดีๆ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นตัวใหญ่สุดเป็น NK 1200 2,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ก็จะมีพัดลม4ตัวเลย4ตัวเลยนะข้างในตัวนี้เป่าตัวนี้ดูดจะเป็นพัดลม4ตัวเลยตัวนี้จะเป็นรุ่น 1,200 2,000 วัตต์นะตัวใหญ่สุดที่เฮียต้อยมีนะหม้อแปลงก็สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย อย่างรุ่น 545 ลูกค้าก็อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณก็เป็นปลั๊ก mono ปลั๊กแบบไม้อะปลั๊ก mono นะสายสัญญาณจะมีให้เลือก XLR ก็ได้ mono ก็ได้นะให้เลือกอันนี้ก็คือ อันนี้ก็หัว Speakon สองรูนะอันนี้ก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่มี Speakon ลูกค้าใช้สายเปลือยก็ได้บวกลบนะอันนี้ก็เสียบได้เหมือนกันเสียบเข้าลำโพงได้เหมือนกันถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon อันนี้ก็เป็นรุ่น 545 นะรุ่น 545 ถัดมาก็จะเป็นรุ่น 165 165 นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็มีให้เลือกนะเลือกเป็น ไอหัวจำปาหัวบัวที่หัวรุ่นเก่าขาวๆแดงๆเป็นสายสัญญาณเหมือนกันนะสายสัญญาณนี่ก็คือเป็นสายแจ็คสายไม้อะสาย mono อะไรพวกเนี้ยที่เขาเรียกสายเป็นสายแจ็คกันนะก็อันนี้เป็นหัว Speakon หัว Speakon เหมือนกันอันนี้ก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็ใช้สายเปลือยเสียบเข้าไปได้นะเสียบเข้าไปข้างๆเนี่ย ลูกค้าอย่าไปเสียบรูด้านหน้านะไม่ได้นะต้องเสียบข้างๆแล้วหนีบเอา นะอันนี้เป็นบวกลบนะด้านซ้ายด้านขวานะลำโพงเสียบข้างสองข้างเหมือนกันนะสายสัญญาณเหมือนกันเลย จะเป็นตัว 36ฮะตัว 36 ลูกค้าตัว 36 นี่ก็ยังมีพัดลม 2 ตัวที่ต้อยบอกไปเมื่อกี้อันนี้ก็จะมีให้เลือกสายสัญญาณนะจะมีให้เลือก เป็น XLR XLR รูไหนก็ได้นะลูกค้าอย่างลูกค้าใช้นี่ที่เหลือก็อันนี้ไว้พ่วง power ได้อีกตัวหนึ่งก็ได้อยู่นะถ้าลูกค้าจะใช้ power 2 ตัวก็พ่วงเอาก็ XLR ลูกค้าเลือกได้นะลูกค้าเลือกได้ ลูกค้าเลือกได้อันนี้ก็ตัวนี้จะเป็นบิดถ้าลูกค้า บิดถ้าลูกค้าต้องการ ต้องการที่เบสหนักๆนะลูกค้าก็กดปุ่มกลางเนี่ยปุ่มกลางก็จะทำให้เบสหนักแต่ ถ้าลูกค้าไปทำเบสอย่างเดียวนะไปทำตู้เบสเนี่ยลูกค้าก็กดให้หมดเลยฮะกดทุกปุ่มลูกค้าก็บิดเลยฮะบิดซ้ายขวาตั้งความถี่นะลูกค้าแต่ปกติเฮียต้อยจะตั้งไว้ที่ตรงประมาณบ่ายโมงเนี่ยความถี่นะความถี่เบสหนักๆแต่ต้องกดให้หมดทุกปุ่มเลยนะปุ่มถ้าปุ่มกลางลูกค้าไม่กดเนี่ยเบสมันจะไม่เบสมันจะออกแบบบางๆมันไม่หนัก แต่ปุ่มบนปุ่มบนปุ่มล่างเนี่ยลูกค้าก็กดเข้าไปถ้ากดเข้าไปนะกดก็ตั้งความถี่ถ้าลูกค้าไม่บิดไม่ต่อแบบบิดลูกค้าก็ไม่ต้องกดก็ได้นะฮะมันก็ได้เหมือนกันก็ไปปรับเอาที่ EQ เอาหรือไปปรับที่ Mix เอาไปปรับเอาที่ cross เอาก็ได้อยู่แล้วถ้าลูกค้าไม่ใช้บิดนะ ก็กดตามเฮต้อยเนี่ย แล้วข้างหลังก็จะเป็นรู speakon 2รูเหมือนกันหัวถ้าลูกค้าไม่มีหัว speakon ไปใช้กระตู้รุ่นเก่าลูกค้าก็ใช้หัว ปลั๊กเสียบข้างๆได้นะอันนี้ก็ไปลำโพงด้านซ้ายด้านขวาลูกค้าก็เลือกเอาบวกลบนะลูกค้า ตัวนี้เป็นฟิวส์ตัดนะทุกลูกค้าบางทีไฟช็อตบางทีเดี๋ยวนี้ตอนช่วงนี้ไฟมันตกบ่อยไฟช็อตกับฟิวส์ก็จะตัดถ้า power ดับเนี่ยลูกค้าเปิดฟิวส์มาได้เลยเปิดมาดูว่าเนี่ยตัวนี้มันขาด ดูกี่แอมป์นะ ยายต้อยใส่ไปกี่แอมป์ลูกค้าดูตามนี้เลยนะจะมีบอกว่ากี่แอมป์10แอมป์20แอมป์เนี่ยยายต้อยจะมีบอกเลยลูกค้าเอาตัวอย่างเนี่ยไปซื้อร้านไอ้ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาจะมีขายหมดนะ ทุกต่างอำเภอก็มีขายร้านซ่อมร้านอะไรพวกนี้พวกเครื่องใช้ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีหมดถ้าลูกค้าก็ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะ ปกติไอ้ถ้าไฟข้างนอกมันตัดนะฟิวจะตัดกันเครื่องพังฮะยายต้อยก็ดักไว้ให้หมดไม่ให้เครื่องมันช็อตเครื่องมันพัง ตัวนี้จะเป็น X8 X8 นี่ตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ที่ตัวนี้ก็มาแรงเลย มาแรงระเบิดเถิดเทินเลยลูกค้าไปใช้แล้วติดใจก็ทำไปต้อง200ตัวแล้วก็ยังไม่มีปัญหากลับมาสักตัวเลยช่วงสงกรานต์ก็ผ่านมาแล้วก็ลูกค้าก็ชมว่าใช้ดีแต่ลูกค้าต้องระวังเรื่องดอกหน่อยนะถ้าบิดแรงๆแล้วดอกมันจะขาดได้เพราะ power มันแรงตัวนี้ ข้างหลังนี่ก็ลูกค้าก็เลือกได้นะเป็น XLR ลูกค้าเลือกได้นะลูกค้ามีตัวผู้ตัวเมียลูกค้าเลือกได้เหมือนกันอันนี้ลูกค้าเลือกได้เหมือนกันก็อันนี้จะเป็น เอาเป็น speakon ถ้าลูกค้าที่ต้อยบอกถ้าลูกค้าไม่มีตู้รุ่นเก่าอยู่แล้วก็ลูกค้าก็มาเสียบเข้าที่หัวนี้ได้เลยฮะหัวบวกหัวลบนะอันนี้ก็จะเป็นสายไฟลูกค้าก็ไปเสียบที่เข้าไฟบ้านได้เลยแต่ตัวนี้ถ้าเกิดไฟรั่วไฟตัดไฟอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นฟิวนะเป็นฟิวลูกค้าลองบิดว่าตัวนี้มันจะตัดฮะลูกค้าก็บิดตามลูกศรนี้ได้เลยนะถ้ามันตัดลูกค้าก็บิดกลับมาได้เลยนะกลับมาได้เลยแต่ว่าลูกค้าต้องเวลาไปใช้นะลูกค้าต้องสังเกตว่าไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยสวิตช์3ตัวเนี้ยลูกค้าต้องเอาไว้ที่สเตอริโอเลยนะมันจะได้เบสแน่นๆลูกค้าเอาไว้ที่สเตอริโอเลยสวิตช์ตัวบนนี่ก็ปกติก็ทางโรงงานเฮียต้อยก็ทางโรงงานบริษัทนากาชิก็จะตัดไว้ให้แล้วจะดันขึ้นไปสุดนะแต่ลูกค้าก็เช็คดูอีกทีว่ามันสุดไหมบางทีเบสมันไม่หนักอ่ะบางทีก็ เราไปโดนสวิตช์ตัวนี้บ้างอะไรไม่เอาไว้ที่สเตอริโออย่างเดียวฮะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเอาสเตอริโออย่างเดียวเลยฮะลูกค้า ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะตัวนี้ก็เป็นข้างหลังก็ยังมีพัดลม2ตัวเหมือนกันนะลูกค้ามีฟิวส์ตัดเหมือนกันนะลูกค้าถ้าเกิดก็แบบเดียวกันรุ่น36อ่ะฟิวส์ตัดเหมือนกันลูกค้าก็ไปถ้ามันตัดก็ลูกค้าก็ไปซื้อหลอดฟิวส์ตามร้านได้นะ ข้างในนี่จะรู้สึกจะเป็น30แอมป์หรือไงเนี่ยเฮียต้อยจำไม่ผิดนะอันนี้ก็เป็นหัวสเปครู speakon เนี่ยนะ speakon ลูกค้าเลือกได้ฮะเลือกได้เป็นสายสัญญาณ XLR จะใช้รูนี้ก็ได้รูนี้ก็ได้นะถ้าใช้รูนี้แล้วลูกค้าจะไปต่อ power พ่วงอีกตัวหนึ่งถ้า power มันไม่พอลูกค้าไปใช้8x8 อย่างเงี้ยใช้ตู้หนักๆลูกค้าก็เพิ่ม power ไปอีกตัวได้ก็ต่อจากรูเดียวกันเนี้ยลูกค้าเลือกได้เลยต่อพ่วงไปเลยนะต่อพ่วงไปเลย อันนี้ก็เป็น ไปต่อหัว speakon จะมีให้4หัวเลย นะถ้าเกิดลูกค้าไปใช้4ใบเนี่ย4ใบลูกค้าต่อตรงเลยต่อตรงเลย A B นะลูกค้าต่อเข้าตัวใครตัวมันเลยใบใครใบมันเลยถ้าลูกค้ามีทันตู้18 4ใบนะลูกค้าต่อตรงเลยทุกใบใบละรูเลยเป็นใบละรูเลยด้านนี้เป็น B ด้านนี้เป็น A นะใบละรูไปเลย ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้ามีตู้อยู่แล้วนะมีตู้อยู่แล้วลูกค้า จะสั่ง power ของเฮียต้อยไปใช้ถ้าลูกค้ามี10ตู้12นิ้วตู้บ้านตู้อะไรก็แล้วแต่นะถ้ามี12นิ้วนะลูกค้าเล็งตัวนี้เลยไม่ผิดหวัง545เลยเล็งเลยตัวนี้12นิ้วนะ12นิ้ว2ใบ4ใบนะ15นิ้วได้2ใบนะ15นิ้วได้ตู้บ้าน2ใบสบายๆเลย800วัตต์นะ ถ้าลูกค้ามีตู้15นิ้ว2ใบ4ใบนะ ก็2ใบ4ใบแต่ต้องบอกโครงปั๊มนะต้องบอกก่อนโครงปั๊มลูกค้าเล็งตัว165เลย165เลยนะ165เลยเล็งไว้เลยเล็งไว้เลยฮะลูกค้าตัวนี้1,000 วัตต์นะใช้15ได้4ใบนะเพราะว่าทั้งหมดก็เฮียต้อยจะรับประกัน1ปีทั้งหมดนอกจาก X8 พิเศษเดี๋ยวเฮียต้อยจะบอกว่ารับประกันเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเฮียต้อยรับประกัน1ปีหมดเลยนะลูกค้าใช้ไปไม่ต้องกลัวนะก็ทุกอย่างอะไหล่ทุกตัวก็แต่ทางโรงงานเฮียต้อยก็จะมีอะไหล่เปลี่ยนให้หมดทุกตัวถ้าลูกค้ามีตู้18นิ้วโครงปั๊มนะ4ใบถ้าโครงหล่อ2ใบเอาโครงปั๊มก่อนดีกว่าถ้าลูกค้ามีตู้18โครงปั๊มนะโครงปั๊ม2ใบ4ใบนะ18นะดอกอย่าเกิน1,000 วัตต์นะลูกค้าเล็งเลยตัว36เลย36ตัวนี้1,200 วัตต์นะลูกค้าเล็งตัวนี้เลยได้อยู่สบายๆเลยนะเฮียต้อยรับประกันให้18นิ้ว1,000 วัตต์ไม่เกิน4ใบ2ใบ4ใบถ้าลูกค้ามีโครงหล่อวัตต์ก็จะสูงหน่อยนะโครงหล่อใช้วัตต์สูงถ้าลูกค้ามี18โครงหล่อ2ใบ4ใบ2ใบ4ใบ18โครงหล่อนะลูกค้าเล็งตัว X8 เลยฮะ X8 18โครงหล่อ2ใบ4ใบนะ2ใบ4ใบลูกค้าเล็ง X8 เลยฮะ X8 ตัวนี้ ไม่ผิดหวังก็มันแรงก็แรงลูกค้าต้องระวังหน่อยเรื่องความแรงนะเดี๋ยวถ้าลูกค้าใช้2ใบดอกก็จะขาดได้ถ้าลูกค้าเร่งสุดๆนะลูกค้าเล็งตัวนี้เลยโครงหล่อ X8 1,800 วัตต์ นะแต่ X8 เนี่ยที่จะต้อยค้างอยู่ว่ามันเรื่องประกันพิเศษยังไง เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ เฮียต้อยกล้ารับประกันให้ลูกค้าเลย 2 ปีเลยนะ รุ่น X8 รุ่นเดียวนะ ต้องย้ำเลยนะ X8 รุ่นเดียว ตัวนี้เฮียต้อยกล้ารับประกันให้ลูกค้าถึง 2 ปีเลยนะ รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ เฉพาะ X8 รุ่นเดียวนะลูกค้าจำแม่นๆนะ รุ่นอื่นลูกค้าเฮียต้อยรับประกันแค่ปีเดียว ถ้าลูกค้ามี โครงหล่อ 18 4 ใบ 6 ใบนะ ลูกค้าเล็งตัวนี้เลยฮะ 18 โครงหล่อนะ ต้อง 18 โครงหล่อ 4 ใบ 6 ใบ ลูกค้าเล็งตัว 1,200 เป็นรุ่นนะ รุ่น NK 1,200 แต่ 2,000 วัตต์ เป็น 2,000 วัตต์ ก็ลูกค้าเล็งตัว NK 1,200 แต่ 2,000 วัตต์ เล็งตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เลยไม่ผิดหวัง 4 ใบ 6 ใบ 8 ใบเลยนะ ลูกค้าเล็งตัวนี้ได้เลย โครงหล่อนะ ตัวนี้เอาไปใช้ได้เลย ก็ทุกรุ่นยกเว้น X8 รับประกันให้ลูกค้า 1 ปี อย่างลูกค้าราคานะ ราคา 5 รุ่น 545 นะ แล้ว 55 ก็ 3,390 บาท ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง อย่างรุ่น 165 ก็ 4,690 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะ รุ่น 165 อย่างรุ่นตัวนี้ 36 36 นะ ก็ 8,990 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทาง X8 นี่ก็ตัวออกใหม่เลยนะเพิ่งได้รับอนุญาตก็เพิ่งเอาเครื่องไปตรวจมา 14,900 14,900 นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะเก็บเงินปลายทาง ตัวรุ่น NK 1,200 แต่ 2,000 วัตต์นะ ก็ราคาอยู่ที่ 19,900 19,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน เก็บเงินปลายทาง